สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิว หลอดไฟ LED นะครับจากแบรนด์ MR. D.I.Y นะครับในครั้งนี้นะครับก็จะรีวิวทั้ง 2 ขนาดนะครับโดยจะมีขนาด 5.5 วัตต์ แล้วก็ขนาด 10 วัตต์นะครับ คราวนี้มาดูที่ลักษณะของกล่องนะครับ โดยที่ผมจะหยิบมาแค่ อันเดียวนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเหมือนกันครับผม นะครับโดยตัวหลอดนี้นะครับอันนี้ผมเลือกตัวอย่างเป็นหลอด 5 วัตต์นะครับโดยตรงที่ตัวหน้ากล่องนะครับก็จะมี เหมือนเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับแล้วก็จะมี สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็คือไม่สามารถที่จะ รีแสงได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ข้อมูลของทางน่าจะเป็นของฝั่ง EU นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นด้าน ตรงข้ามกันนะครับ แล้วก็ด้านสุดท้ายก็จะเป็นข้อมูล อย่างละเอียดนะครับของตัวหลอดนะครับมี ไดอะแกรมนะครับว่าถ้าเป็นขนาด 5.5 วัตต์นะครับมันจะเทียบเท่ากับ หลอดไส้ 40 วัตต์นะครับหรือว่าเทียบเท่ากับหลอดตะเกียบ 11 วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีคำเตือน ข้างล่างตามนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วน ตูดนะครับผมอันนี้คือผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็จะเป็น รูปทรงแบบนี้นะครับฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น 5.5 วัตต์นะครับแล้วก็ด้านขวามือเป็น ขนาด 10 วัตต์นะครับ คราวนี้นะครับทั้ง2หลอดนะครับขั้วของมันนะครับเป็นขั้วเกลียว ขนาด E27 นะครับก็คือเป็นขั้วเกลียวขนาดกลางนะครับที่ใช้กันทั่วๆไป นะครับ คราวนี้นะครับตัว ครอบข้างบนนะครับ ทั้งสองฝั่งนี้นะครับทั้งสองหลอดนี้ นะครับเป็นพลาสติกทั้งคู่นะครับ อย่างน้อยข้อดีก็คือมันไม่ใช่แก้วเวลาตกมันก็จะไม่แตกนะครับแต่ขอแนะนำว่าอย่าทำมันตกจะดีที่สุดนะครับ แล้วตรงฐานนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มันจะมีโลโก้ Mr. D.I.Y นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่พอดีมันกลืนกับตัวแสงสีขาวนะครับแล้วมันกระทบกับ ไฟวิดีโอด้วยนะครับมันก็เลย มองไม่ชัดนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ อีกหลอดหนึ่งนะครับหลอด 10 วัตต์นะครับ เหมือนกันครับผมแต่ว่าต่างกันตรงที่ขนาด ของตัวหลอดที่ใหญ่กว่ายาวกว่านะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับก็จะเป็นการ ทดลองแสงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับติดตามชมได้เลยครับ เอาละครับนี่ก็คือ แสงจากหลอดไฟ LED นะครับ 5.5 วัตต์นะครับ นั่นก็คือความสว่างของมันนะครับ คือตอนนี้ผมมี มุมภาพจากอีกกล้องหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เห็นนะครับว่า ตัวแสงที่มันตกกระทบนะครับ มันมี ความสว่างมากขนาดไหนนะครับ โดยที่สีที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นสี warm white นะครับ ทั้ง 2 หลอดนะครับ คือจริงๆนะครับ ในตัว shelf ของทาง MR. D.I.Y นะครับ ก็จะมี ทั้ง 2 สีนะครับ จะเป็นสีออกสีเหลืองแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น แสงสีขาวนะครับ ก็เลือกได้นะครับ อันนั้นก็คือ เอฟเฟกจากตัว หลอดไฟ LED 5.5 วัตต์ครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับก็จะเป็น LED 10 วัตต์ครับ เอาละครับนี่ก็คือแสงจากหลอดไฟ LED 10 วัตต์ด้วยกันนะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่ามีความสว่างที่มากกว่านะครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า กินไฟเยอะกว่า ตัวของหลอด 5.5 วัตต์นะครับ ด้วยความสว่างขนาดนี้นะครับ แล้วก็สีที่ผมเลือกใช้นะครับ แอปพลิเคชันในการใช้งานนะครับ ถ้า อย่างหลอด ที่เป็นหลอด 5.5 วัตต์ นะครับอันนะครับหลอด 5.5 วัตต์ หลอดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกใส่ในโคมไฟอ่านหนังสือนะครับ หรือว่าจะเป็นไฟที่เอาไปใส่เป็นไฟตกแต่งก็สามารถใช้ได้นะครับ อย่างหลอด LED 10 วัตต์ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับ ไฟที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ใส่กับโคมดาวไลท์ ก็ดีนะครับผม หรือว่าจะใส่กับโคมไฟ ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นโคมไฟอ่านหนังสืออันนี้ ต้องพิจารณาดูนะครับ ถ้าเป็นแบบโคมไฟขนาดเล็กๆ อันนี้ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าด้วยที่ตัวขนาดของหลอดนะครับ มันมีขนาดที่ใหญ่นะครับ มันก็จะล้นจากตัวขอบของ โคมไฟนะครับ มันก็จะทำให้ แสงแยงตานะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันกินไฟถึง 10 วัตต์ด้วยกันนะครับทำให้ความสว่างนี้อาจจะ สว่างเกินไปสำหรับการอ่านหนังสือนะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบนะครับ กดถูกใจนะครับ อยากจะติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ จากทางช่องนะครับ ก็กด Subscribe มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ